สวัสดีครับ เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่าน วันนี้ผมจะมากิน อันนี้จะลองกินนะ ว่าเผ็ดไม่เผ็ดเนาะเป็นมาม่าเกาหลี ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าถึงเป้าเนาะผมจะให้เลย5ห่อนะครับยี่ห้อนี้นะเขาไม่ใช่แบรนด์ไม่ใช่อะไรไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรนะครับ อันนี้จะกินให้ดูนะครับถ้าชอบแบบนี้นะ ถ้าชอบแบบนี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้าถึงกำหนดที่ผมตั้งเป้าไว้เอาแค่10,000ไลค์พอผมจะซื้อ5ห่อมานั่งกินให้ดูเลย5ห่อนะไม่มีการกินน้ำนะครับจะดูว่าทนไหวไม่ไหวนะสุดยอด ท่านใดไม่กินเผ็ด กินเผ็ดไม่เก่ง อย่ามาลองนะครับ ถ้าลองก็คือกินทีละน้อยๆเขาให้กินทีละน้อยๆนะครับ เพราะถ้ากินเยอะๆนั้นนะ มันเผ็ดช้า มันจะค่อยๆเผ็ดเป็นระดับแรกเลย คำแรกจะไม่เผ็ด มันจะออกหวานๆ ถ้ากิน ประมาณคำที่สองคำที่สามเนี่ยมันจะเริ่มเผ็ด มันเหมือนหม่าล่า มันจะค่อยๆเผ็ด ใครอยากให้ผมลองทำอะไร ลองกินอะไร เผ็ดขนาดไหน คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ถ้าผมมีงบ ผมจะกินให้ดู ว่ามันเผ็ดขนาดไหน อร่อยไหม หรือไม่อร่อย ก็ฝาก ช่องคนเดินป่าพาเที่ยวด้วย ช่องเดินป่าพาเที่ยวนะ ฝากด้วย แล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วย วันนี้ผมมากินมาม่าเกาหลี ให้ดู โอ้สุดยอด ใครอยากลองนะครับ หรือจะมาลองกินกับผมก็ได้นะ มาลองดู อย่างนี้เลย คำสุดท้าย ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้เพื่อนได้ดู รับชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ